สีสวยจัง ว้าว เหมือนแคนตาลูปเลย เงะ ว้าว ว้าว สวย ฉีถวยฉีถวย ว้าว อือหือ อุ้ย อุ้ยทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย เนาะ miniso miniso We Bear We Bare Bears We Bare Bears <laughs> ราคา 199 บาท อะไรเนี่ย มาอ่าน คุณสมบัติเมทินีกันนะครับ เฮ้ หมอน memory หมอน memory foam ตัว U We Bare Bears Grizzly วิธีใช้ ใช้สำหรับรองบริเวณต้นคอ เพื่อความผ่อนคลาย คำแนะนำ โปรดวางให้ห่างจากเปลวไฟและของมีคม วัสดุ ดูที่ข้อมูลสินค้า อ้าว ก็นี่ไงข้อมูลสินค้า <laughs> เหรอ ไม่ใช่เหรอ ตรงนี้เหรอ อะไรเนี่ย ขนาด 27 คูณ 24 คูณ 13 เซนติเมตร ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย บริษัท ซิงไทเทรดดิ้ง จำกัด miniso ประเทศไทย งัว 199 บาท ว้าว เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยสวย เฮ้ย น่าใช้นะเนี่ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ วิเดีย สำหรับ เฮ้ย เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่ เฮ้ยดีอะทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย นุ่มนะครับ นุ่ม ก็เป็นหมอนรองคอที่ รู้สึกฟินมากเลยเวลาจับ กริส ว้าว มีที่ล็อกด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ เฮ้ย รู้สึกว่ามันเนี่ยมีแบบนี้มันดีเนี่ย เวลาที่เราเนี่ยคุณผู้ชมเห็นมันนูนๆเว้าๆตรงนี้ไหมครับ ปกติแล้วหมอนรองคอเท่าที่ผมเคยมีเนี่ย เคยเห็นนะครับ มันก็จะเป็นแบบ ก็จะมี2ฝั่งแล้วก็โค้งมาเลยนะครับ มันไม่ได้รองคอของเราสักเท่าไหร่ แล้วก็มันก็ไม่ได้ช่วยให้ หัวของเราอยู่ตรงๆด้วยซ้ำไปนะครับ มันก็กลิ้งไปกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาอยู่ดีเวลาที่เราหลับในรถนะครับ มันก็กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาอยู่ดี แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ย เฮ้ยมีซิปด้านหลังด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูนะครับว่าไอ้เจ้าซิปเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าเนี่ยไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยปรากฏว่ามันมีร่องมีที่นูนที่เว้านะครับเนี่ย สมมติว่าเราใส่คอเข้ามานะครับ หัวของเราก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันมีที่สมมติว่าเราจะนอนตรงๆ มันก็จะรองคอตรงนี้ หัวของเราก็จะตั้งตรงๆนะครับ ไม่ตะแคงซ้ายตะแคงขวา แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็เอาไว้รองแก้มรองอะไรตรงนี้ของเราได้ หัวของเราก็จะอยู่ตรงๆแบบนี้ อันนี้ก็จะหนุนคอของเราไม่ให้กลิ้งนะครับ ไม่ให้หัวของเรากลิ้งเวลาที่เราอยู่บนรถ เอ้ย น่าสนใจ เฮ้ย ดีนะเนี่ย ฟีลลิ่งการสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย ดีมากเลยครับ มันรู้สึกเหมือนเรากำลังลูบแมวนะครับ ลูบแมวของเรานะครับ อารมณ์แบบนั้นเลย เนี่ย เหมือนเล่นกับแมวเลยนะครับ เหมือนเกาท้องแมวนะครับ <laughs> มีใครเป็นทาสแมวบ้างครับคุณผู้ชม เนี่ย ฟีลลิ่งแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นท้องหมีนะครับ Grizzly Grizzly เหรอครับ Grizzly มันคือหมีอะไรอะ ผมไม่รู้จัก หมี Grizz Panda Ice Bear อ๋อมันเป็นชื่อของมันเหรอ อ๋อ นี่เหรอ Panda Ice Bear อันนี้น่าจะ Grizz นะครับ สีน้ำตาลตัวนี้ นี่ไงสีน้ำตาลน่าจะชื่อ Grizz อ๋อ จริงด้วย มันเป็นหมีนะครับ Bear Bears ก็คือเป็นหมีตลก 3 ตัวนะครับ หมีตลก 3 ตัวที่ชื่อว่า Grizz Panda แล้วก็ Ice Bear นะครับ ว้าว ก็จะมี story ของมัน อ๋อ พอดีผมไม่ได้ รู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เพิ่ง น่าจะไม่ใช่ feel ผม แต่ว่า เฮ้ย รู้สึกน่ารักดีนะครับ น่ารักดี เฮ้ย เนี่ย มันนุ่มอ่ะ เนี่ย เวลาเราบีบเข้าไปปุ๊บ มันคืนรูปเลยนะครับ เนี่ย เฮ้ย เจ๋ง มันคืนรูป น่าจะสมชื่อมันนะครับ มันชื่ออะไรเนี่ย หมอน Memory Foam ตัว U Memory Foam ก็คือมันน่าจะ กลับมาคืนรูปเดิมไม่ว่าเราจะบิด มันไปยังไงก็ตามนะครับ คิดว่านะครับ ถ้าผิดก็ขออภัย ผมก็ unbox ไปตามความรู้สึกของผม เพราะผมก็ไม่ได้มี จริง ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้ไม่ว่านะครับ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้มา unbox อะไรแบบนี้ <laughs> แต่มันเข้ากับไอ้เจ้าตัวนี้แบบ เรื่องบังเอิญจริงๆนะครับบังเอิญเรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีจริงนะครับปรมาจารย์อูเกวแห่ง กังฟูแพนด้าหุบเขา สันติ ได้กล่าวเอาไว้นะครับ น่าจะชื่อหุบเขาสันตินะครับที่อโปกังฟูนะครับ ในเรื่องกังฟูแพนด้านะครับ ปรมาจารย์อูเกวนะครับที่เป็นเต่าที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์ชิฟูอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอาจารย์ชิฟูเนี่ยก็เป็นอาจารย์ของ อาโปนะครับเป็น นักรบมังกรนะครับที่ แต่ละคนก็ไม่คิดเลยว่าจะเป็นนักรบมังกรได้ยังไงได้อ๋อไม่ต้อง เรียนด้วย โอเคผมนอกเรื่องไปอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องนี้ดีกว่านะครับ โอ้เฮ้ยดีนะเนี่ย ก่อนอื่นผมต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมที่ติดตาม GeekSloth เพราะความมีสาระนะครับแล้วก็ ความ วิชาการ แต่คลิปนี้เนี่ยน่าจะไม่มีวิชาการนะครับคุณผู้ชมความรู้สึกล้วนๆความรู้สึกล้วนๆเลย ผมก็ยังงงตัวเองเหมือนกันนะครับว่าฉันมาทำอะไรที่นี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันว่ามันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเจ๋ง ตรงนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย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  อ๋อ <laughs> อ๋อมันถอดออกมาซักได้อ๋ออันนี้มันเป็นโฟมข้างใน อ๋อ ยางพาราหรือเปล่านะครับน่าจะยางพารา พอดีมือผมไม่ค่อยสะอาดนะครับโอ้โหก็ลูบซะเปื้อนเลย มือผมเพิ่ง ไปสมบุกสมบันอย่างอื่นมานะครับเดี๋ยวเราปิดคืนแล้วกันอ๋ออันนี้มันถอดไปซักได้ในกรณีที่เราจะ เอาเจ้าหมอนตัวนี้ไปซักนะครับ ก็ถอดปลอกตัวนี้ออกแล้วก็เอาปลอกตัวนี้ไปซักแล้วก็ค่อยเอากลับมาใส่เหมือนเดิม ซึ่งมันก็คือปลอกหมอนนั่นเอง อ๋อ เจ๋ง เฮ้ยดีนะเนี่ย ดีมากเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยเวลาบีบลงไปเนี่ยมันจะเหมือนสุญญากาศคือมันไม่ได้เด้งออกมาทันทีนะครับเนี่ยบีบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีระยะเวลา ปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ได้เป็นเหมือนนุ่นเหมือนฟองน้ำแบบนั้นนะครับแต่อันเนี้ยความรู้สึกมันเหมือนยางพาราอ่อนๆเฮ้ยสวยอ่ะ สีก็สวยนะครับอันนี้ผมเทียบสีแล้วจากตาที่ผมเห็นอยู่ตรงเนี้ย กับในกล้องนะครับในคลิปที่คุณผู้ชมกำลังเห็นเนี่ยเป็นสีเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีการ แต่งสีอะไรแต่อย่างใดนะครับไม่ได้ แต่งไม่ได้เกรดสีอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับก็สีเพียวๆจากกล้อง ก็เข้าสู่คลิปที่เข้าสู่ สายตาของคุณผู้ชมเลยนะครับก็สีแบบนี้เลย ไม่ได้มีการเกรดสีแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าผมทำไม่เป็นครับคุณผู้ชม ผมก็จะเอาแบบ เรียวๆเพียวๆแบบนี้แหละ แต่สวยดีอะ เอางี้ละกันครับไหนๆผมก็ได้แกะกล่องเจ้าตัวนี้ละผมขออนุญาตจริงๆนะครับ ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตลงคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมอยากลงนะครับ เพราะว่าช่อง GeekSloth เนี่ยก็จะ เหมือนเป็นช่องไลฟ์สไตล์ของผมแล้วกันนะครับ ของ นัก IT คนหนึ่งที่ อยากจะบันทึกประสบการณ์ต่างๆไว้ แล้วก็อันไหนที่ผมเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมก็ อยากจะลงไว้นะครับ แล้วก็อันไหนที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมเคยมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ผมก็อยากจะบันทึกไว้นะครับ ก็ถือซะว่าเป็นช่องบันทึกความสุขของผมนะครับ จริงๆผมอยากเอาหัวมาลองตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูนะเนี่ย <laughs> แต่ว่า งั้นเดี๋ยวผมลองหลังกล้องแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมก็ลองฟังเสียงดูแล้วกันว่าผมจะรู้สึกยังไงนะครับ ผมไม่สะดวกเอาหัวมาไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอามาคล้องข้างหลังนะครับ อ่ะ จะคล้องแล้วนะครับ อ่ะ ดูกระถางไปพลางๆ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง เฮ้ย เฮ้ยดีอ่ะ ไหนล็อกตรงนี้สิ อึ๊บ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง <laughs> ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย น่าจะนอนในรถได้สบายเลยนะครับ เนี่ย แบบนี้เนี่ย หัวน่าจะไม่กลิ้งนะเนี่ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ดีจริงนะเนี่ย ทีแรกผมก็นึกอยู่ว่า เอ๊ะ จะลองให้คุณผู้ชมดูยังไง เฮ้ย เนี่ย มันล็อกเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะแน่นๆไปนิดนึงนะ หรือว่าผมตัวใหญ่ก็ไม่รู้นะครับ มันรู้สึกแน่นๆสำหรับผม แต่ว่ามันนุ่มนะครับ มันแน่นแต่มันไม่ได้ รัดจนถึงขั้นหายใจไม่ออกขนาดนั้น แต่ว่าผมน่าจะเป็นคนตัวใหญ่ด้วยนะครับ เทียบกับหมอนแล้วนี่มันก็จะเล็กๆ มันก็เลยแบบ แต่นุ่มดีนะครับ แต่ว่าสำหรับผมมันรู้สึกรัดๆนะ มีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ย หรือว่ามีไซส์เดียว <laughs> น่าจะมีไซส์เดียวมั้งนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย แต่ดีจริงอ่ะ ดีจริงครับ ดีจริง แต่สำหรับผม ผมรู้สึกว่ามันรัดไปหน่อย เนี่ย ตรงคอตรงนี้นะครับ ผมน่าจะคอใหญ่ เนี่ย แล้วมันรัดนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวลองไปใช้งานดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมา progress ให้คุณผู้ชมทราบผ่านทางคอมเมนต์แล้วกัน ถ้าผมไม่ลืมนะครับ ถ้าลืมก็ทวงผมด้วยนะครับ ว่าเอ้ย GeekSloth ไปลองมาแล้วเป็นยังไงบ้าง หลับฝันดีไหม คอหัวกลิ้งหรือเปล่านะครับ แล้วก็ มันรัดจนหายใจออกไหมประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่ผมน่าจะกลัว คือเท่าที่รัดเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกเหมือนมีคนมาล็อกคอตลอดเวลาเลย จะฝันว่าโดนงูรัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าจะฝันดีหรือจะฝันร้าย ใช้เจ้าตัวนี้รองคอตอนที่ ขับรถนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ถ้าใช้อันนี้รองคอตอนขับรถนี่น่าจะหลับในแน่ๆเลย เพราะว่ามันฟินอยู่นะครับ มันดีอยู่ น่าจะใช้รองสำหรับคนที่นั่งข้างๆ หรือว่าคนที่นั่งเป็นผู้โดยสารนะครับ ไม่ใช่คนขับนะครับคุณผู้ชม โน โอเคไปแล้วครับ เป็น 10 กว่านาทีที่ไม่ได้มีสาระอะไรเลย ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่คาดหวังสาระจาก ช่อง GeekSloth นะครับ ก็อย่างเช่นเคยที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิป Unbox ก่อนๆนะครับ ผมก็คาดหวังจากรายการนี้รายการ Unbox Real ๆนะครับ จริงๆ น่าจะพูดว่า Unbox แกะไปบ่นไปซะมากกว่านะครับ คือแกะกล่องไปแล้วผมก็บ่นพร่ำอะไรไปเรื่อยก็ไม่รู้นะครับ แกะไปบ่นไปแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้มาบ่นนะครับ ไม่ได้มาพร่ำแต่รู้สึกว่า มาอวยจริง ๆ เลยนะเนี่ย ทั้งๆที่ ก็ซื้อมานะครับ แต่ผมไม่ได้เป็นคนซื้อเองนะครับคุณผู้ชม บุคคลหลังกล้องเป็นคนซื้อนะครับ ผมก็ รับหน้าที่มาแกะกล่องแล้วก็มาเล่าความรู้สึกให้ด้วยความ จำใจนะครับ แต่รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ จริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของผมจริง ๆ นะครับ อาจจะดู ไม่จริงใจสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าผมจริงใจนะครับ <laughs> จริง ๆ นะครับ อันนี้ผมก็ react ไปตาม สิ่งที่ผมเห็นจริง ๆ เลย มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ เนี่ยมันสวยจริงๆโอ้แค่สีเนี่ยก็ดูน่ากินแล้วผมรู้สึกเหมือนมันเป็นแคนตาลูป หรือไม่ก็เป็นสีของแตงไทยนะครับ จะว่าชาเขียวก็ไม่ใช่ เพราะว่าชาเขียวมันไม่น่าจะสีนี้ มันดูเหมือนสีของ แคนตาลูปนะครับ เนี่ย แล้ว feeling การจับการอะไรเนี่ยมันดีจริง ๆ นะครับ ดีจริง แล้วน้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับ ทีแรกผมคิดว่ามันถ้าสมมติว่ามันเป็นยางพาราเนี่ย ปกติยางพาราถ้าขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะหนักใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้หนัก เนี่ย มันเบาๆนะครับ มันเบาๆเลยเนี่ยสมมติว่าผมจับข้างหนึ่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ถ่วงลงมาขนาดนั้นนะครับ เห็นไหมเนี่ย หรือว่ามันมีไอ้ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวลองเอานี้ออก เดี๋ยวลองฝั่งนี้ อุ้ย ดับอีกแล้วนะครับ เนี่ย compressor air เนี่ย มันนุ่มนะครับ คือมันนุ่ม มันนุ่ม นี่ อุ้ย จะเปรียบเปรยยังไงให้คุณผู้ชม เข้าใจ feeling การจับเจ้าตัวนี้ดี ผมว่าเป็นอีก gadget หนึ่งที่นักไอทีน่าจะมีไว้นะเนี่ย คือ GeekSloth เนี่ยก็จะเป็นช่อง IT นะครับ ช่องสาระ ช่องเกี่ยวกับ programming นะครับ AI Electronics Embedded System นะครับ ช่องเกี่ยวกับรีวิว Gadget IT พวก trick ทางด้านคอมพิวเตอร์ พวก ข้อมูลทางด้านพวก AI ต่างๆ พวก Computing นะครับ พวกเทคโนโลยี ทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยผมว่าผมก็โยงมาจนได้แหละ ผมว่านักไอทีก็น่าจะควรมีสักอันหนึ่งนะครับ หรือว่า Developer นะครับ นักพัฒนาโปรแกรมเมอร์ลอง เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองไปใช้ดูว่า มันจะเหมาะกับการเอาไป สวมตอนเขียนโปรแกรมหรือเปล่านะครับ มันจะทำให้เราหลับหรือเปล่านะครับ เขียนโปรแกรมไปแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปแล้วก็โอ้โหพร้อมหลับเลย เฮ้ยลองเอาไปใช้กับเก้าอี้ gaming ก็น่าสนใจนะครับ เก้าอี้ gaming แบบเวลาเราพิง แล้วก็ มีเจ้าหมอนรองคอตัวนี้รองอยู่นะครับ แต่หลักๆผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ใช้ตอนเดินทางน่าจะดี สวยดีครับ เอาไว้ใช้เดินทางสำหรับผู้โดยสารนะครับ ไม่ใช่ตอนที่เราเป็นพลขับนะครับคุณผู้ชม ไม่งั้นนี่ผมว่ามีหลับแน่ๆเลย ทั้งหลับในทั้งหลับทั้งคันนะครับ ไม่น่าดีนะครับแบบนั้น โอเค ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณที่สละเวลา รับฟังรับชมอะไรที่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ในคลิปนี้นะครับ ก็อย่างเช่นเคยที่ผมขอไว้ในรายการ Unbox Real Real ของ GeekSloth นะครับ ก็ผมขอไว้ว่าเป็นพื้นที่ให้ผมได้ แสดงออกถึงความผิดพลาด บ้างนะครับ ให้ผมได้มีพื้นที่หายใจได้ทำอะไรที่มันนอกกรอบบ้าง นอก comfort zone ของช่องบ้างนะครับ ก็ข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาด ข้อมูลตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่อง ข้อมูลตรงไหนที่มันผิดเนี่ยก็ correct ผมด้วยนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แก้ไข ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็พร้อมที่จะ น้อมรับแล้วก็เรียนรู้ ข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมมีประสบการณ์เกี่ยวกับเจ้าสิ่งนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับ ที่ด้านล่าง comment section นะครับ โอเค ไปดีกว่า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จับยังไงให้เหมือนหมอนรองคอ จับไปจับมามันเหมือนที่รองนั่งชักโครกมากเลยเนี่ย <laughs> ปะโถเอ้ย กะจะไม่คิดแล้วนะ มันเหมือนไอ้ที่เอาไว้ สำหรับ เป็นโถฉี่ประมาณนั้นนะครับ โดคิดดีไม่ได้เลย คิดดีไม่ได้เลย โถบูลลี่น้อง แต่มันเหมือนจริงนะเนี่ย ไปลองดีกว่า